ตัวใหญ่ปะ ปูม้าจริงด้วยท่านผู้ชม ขึ้นมาเล่นน้ำกัน ขึ้นมาพี่ก่อนเลยครับ
มื้อนี้น้ำลงพอดีเลย งมติล่ะ งมคือจั่งงมหอยบ้านเฮาน่ะ มืองมงมลัดหากัน
ยังหัวจะตายเลยล่ะ
นี่หยังอ่ะ ปลาหมึก
ปลาหมึก
โอ้ ปลาหมึกไง ปูเป็น
ปูเป็นหมึกตาย
เออ ชิม เหม็น ผมโลด เต็มที่
ใส่มือตับเลยปะเนี่ย
เต็มที่ เต็มที่กับนิ้วขาด
โซ่บ่ต้องใช้ ข้ามไทยแล้ว ยังบ่ขึ้น ขึ้นละ เออ
เออ เจอแล้ว เจอแล้ว เร็วๆ เจอแล้ว ปูยังวะ หนีบมือ หนีบมือ
เป็นตัวใหญ่ปะ ปูม้าฟิมา
ได้แล้ว
ตัวใหญ่ปะ ปูม้าจริงด้วยท่านผู้ชม ขึ้นมาเล่นน้ำกัน ขึ้นมาพี่ก่อนเลยครับ ล้างแล้วก่อน แล้วคือบอก
เออ มันจะปล่อยไอ้บ่เนี่ย โอ้ย
ได้แล้วแต้มสอง
แต้มสองมาแล้ว แต้มสองมาแล้ว ตัวน้อย
ๆ แต่น้อยๆ แต่ก็ 100 ล้านนะ กดปิดได้
เจอบ่ เจอบ่
เจอละ เจอละ อ๋อ
ปูยังล่ะ
ปูม้า ปูม้า
ค่อยๆ เอามาเด้อ เดี๋ยวมันหนีบมือเด้อ ค่อยๆ เอา กับคืออีปูบ้านเฮาล่ะ พ่อโตนอยู่อ่ะ เฮ้ย ขึ้น ขึ้น เป็นจะได้บ่ ให้อ้ายจัดการบ่ <laughs> โอ้แต้มที่สาม
โอ้เซ็ตหน้าเลย
เอาโชว์โชว์โชว์ใส่ ใส่เดี๋ยวนี้ โอ้ยนี่มือจะหลุดเด้อ นี่ทีมนับหนึ่ง ปูยังปูมาตัวนี้
ดีมาก
กำตัวก็มางาม นี่ มาใส่มือมัน
ตัวละ10 บาทที่ตลาด ตัวละ10 บาทที่ตลาดนี่เนี่ย เสื้ออยู่บ่อยท็อป10 บาทที่ตลาดบ้านเขาดิน่ะ
บ่ อุ้ย
อุ้ย เกือบได้หาไม่แล้วบ่ล่ะ มันอยู่ในดินในท็อปได้คมมันลงบ่หรือมันอยู่นะฮะ
อะ นี่สามแล้ว
มันพี่น้อง
เด็กแล้วบ่
เยอะเยอะ
ปูยัง
มามาพี่น้อง
เป็นไงบ่
ลงหน่อย ไป
โอ้ สองแต้มสองสองแล้วตัวเนี่ย โอ
เสมอแล้วเสมอ้แล้ว
คนละสองแต้มไปเอาใส่ปุ่นอ่ะ ใส่มูนไป
เงียบ
ใส่โซดู โอ้ นี่ ลูกปูลูกปู ตัวนี้ตัวละ2 บาท
ตัวละบาทเดียว
<laughs> มัดไปดีเด้อหนีไปเด้ โอ้พอดีเลยเมียฝากงานแล้ว ยังมา บ่ต้องใส่มันเสียลูก ไป แม่มึงลูกมัน
เอายังค่ะ โอ้ย
มือนี่หมานมือนี่หมาน
มาสาม สามตัว สี่ตัว ปูมาได้ตัวใหญ่ตัวเดียวน่ะหนีบตีนได้ไหม
จับมันมาเฮ็ดหยัง
เอาไปส่งพญาตัว โอ้ย เนี่ย ใช่
ป่าลูกปลาดุกคอกบ่
รู้ว่าปลาสลามบ่
หน่อย เจ๊งแล้วบ่ ได้บ่ ใส่ดิ โอ้ ปูม้าน้อย ตัวละ 2 บาทตัวนี้ เอ้า 2 บาทคือเก่า โอ้ สามแต้มแล้วตัวนี้
เปิดขวด แค่เอาขวดไม่ได้กูไป
โอ้ย ความดี
ได้แล้ว ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
ใส่ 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 นี่ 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 โอ้ย ปลาตีนบ่
ปูตีน ปูตีน
นี่ ได้เท่าไหร่ตัวนี่ ห้า หก หกตัวตัวนี้ เอา โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับนี่
ไปยังบ่
เดี๋ยว
ไหนท็อปไต่ขึ้นบักหลายเลย ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่ เรียบร้อย
นี่ ว้าว อีกแล้ว นี่ นี่
ภาพนี้นิ่งมากเลยครับ เออ เตะหิน
การ ไงเติบอยู่เด้นี่
เขาเจ้าขายอยู่ปูนี่นะ เขาเจ้าหาขายอยู่ปูนี่หรอ
เออ นี่ หลายเติบ หลายเติบ มื้อนี้หมาน หมาน หมาน
ขับบักไง
ขับบักไง โอ้ย เก้าโค้ง เก้าโค้ง ของตีนเลย ยังปูน้อย โอ้ คือหมานแต่ว่ามื้อนี้ สี่ห้าตัวแล้วแม่ พอดีน้ำลงเนาะ โอ้ นั่น
แต้ม สี่แต้ม ห้าแต้ม หกแต้มแล้ว เป็น 10 เดี๋ยวมันยังมีอีกอยู่
หาน้ำโขดหินนี่แล้ว ยัง ปุ้ยบ่ ความเล่
นี่ขอกุ้งไอ้ท็อป ชอบกุ้ง หน่อย
งมงมงม เนี่ย เนี่ยงมไปได้ล่ะเออ ไม่รัดกัน เจอบ่
นี่จะป่า
พิมพ์มาลองมึงนี่ดูอย่างนี้ ที่ตีนได้นี่คือนี่ อย่าง อย่าง เห็นบ่ นี่ปูใหญ่สิ <laughs> อย่างน่ะ
ไม่แบบนี้
โอ้ย
เก่งกับปูนว่ะ
นึกว่ากำปูกำโคงเว้ย อย่างเจอบ่ ได้บ่ ค่อยๆเอาค่อยๆเอา เอามันหนีมือ
เดี๋ยวระวังเขาไป
<laughs> นี่แล้ว
หนีบแล้วตัวไว้สิละ
เออ
ไอ้ชอบมาเอาซะ
แม่เป็นหยังหรือเปล่า
ไอ้ชอบตึกบ่ได้หรอก ได้ละได้ละ
ได้บ่ สู้ฝีมือนี่แม่อุ้ยตัวใหญ่บ่
อู้ตัวใหญ่นี่เหรอ
เออมาดู
มันใหญ่ปานใดหรอกเนาะ ใส่งามๆ โอ้แต่ว่า ใส่สวยเลยผมมาตัวนี้
วนน่ะอุ้ยกำลังงามตัวละ10 บาทแล้วประเทศนี้
แม่ไม่ใช่ ปูแม่อีกแล้วมีแต่ปูแม่ทั้งนั้น มาค่ะ
ว่าหยังให้เสียบหน่อย ไป บรรยากาศน้ำลงพอดี
ได้อีกแล้วอีปูน่ะเนี่ยไอ้ท็อปเว้ย ไอ้ท็อป